การขายไม่ใช่เรื่องของ action แต่เป็นเรื่องของ belief ข้างในแปลว่าไม่สำคัญนะว่าคุณคุยอะไรกับลูกค้า ไม่สำคัญว่าสินค้าคุณจะเป็นอะไร แต่ถ้า vibration คุณถูกตอนขายลูกค้าจะซื้อเอง คลิปไหนถ้าอยากให้ปังทำ vibration ตอนทำคลิปให้ปัง แล้วคลิปจะปังเอง อันนี้คือแหกข้อแหกแนวทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตไหมมีใครเป็นบ้างที่ว่าเมื่อไหร่ที่ตั้งใจทำคลิปอะคลิปจะไม่ปัง เมื่อไหร่ตั้งใจขายการขายรอบนั้นอาจจะไม่ปัง แต่เมื่อไหร่ที่แบบชิลๆสบายใจแล้วจะผ่าน ชิลๆสบายใจแล้วจะปิดการขายได้ เพราะจริงแล้วการขายมันไม่ใช่การขาย แต่การขายมันคือการแชร์จากใจครับ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งเลยคือ อย่าให้โลกภายนอกกระทบโลกภายในของเรา ต่อให้โลกภายนอกจะเป็นยังไง ต่อให้ลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะหน้าบูดลูกค้าจะหน้าบึ้ง อย่าให้โลกภายนอกกระทบโลกภายในของเรา การที่เราไปขายคือโลกภายในเราต้องไม่กระเทือน เคสไหนคุณเครียด เคสนั้นจะปิดการขายไม่ได้ เมื่อไหร่ที่การที่คุณเครียด เมื่อนั้นคุณจะปิดการขายไม่ได้ ลูกค้าจะไม่เข้า ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่เคสหนึ่งเข้าไปขาย ผมเจอลูกค้าด่า เข้าไปหูด่าเละเทะเลยเข้ามาทำไมเสียเวลานู่นนี่นั่น คุณเชื่อว่าหน้าที่ผมมีอย่างเดียวคือ คุมข้างในให้ได้เว้ย แค่ผมคุมข้างในให้ได้ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเจอกันใหม่ ผมคิดในใจก็อาจจะอารมณ์เสียเรื่องอะไรก็ตาม ออกมาผมแทบไม่ได้ present เลยนะ ผมเข้าไปแล้วก็เอากระดาษไปวางเสร็จปั๊บยังไม่ได้ present อะไรมากมาย เจอด่าเละเทะเลย ออกมากินก๋วยเตี๋ยวหน้าบริษัทลูกค้าเยื้องไปหน่อยนึง ลูกค้าโทรมาที่คุณแบงค์มาเสนอโทษทีนะเมื่อกี้นี้อารมณ์เสียเรื่องนู่นเรื่องนี้ของเขา ปรากฏว่าเขาตัดสินใจสั่งซื้อเลยได้เป็นล้าน โดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยเลย คุณเห็นยังว่ามันไม่สำคัญว่าคุณพูดอะไร แต่มันสำคัญว่า vibration ขณะที่คุณพูดอ่ะมันเป็นยังไงเว้ย vibration ขณะที่คุณพูดมันคือการที่คุณจะดึงคนที่เป็นลูกค้าที่ใช่เข้ามา อย่าลืมนะว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ที่มี vibration แต่คุณคือ vibration ที่มีเนื้อหนัง มันมีอยู่คำหนึ่งที่ผมชอบมาก คือลูกค้าไม่ใช่แหล่งที่มาของเงิน สินค้าไม่ใช่แหล่งที่มาของเงิน แต่ vibration ต่างหากคือแหล่งที่มาของเงิน ถ้า vibration ถูกเงินจะไหลมาเองครับ ถ้า vibration ถูกเงินจะไหลมาเอง แหล่งที่มาของเงินที่คิดไม่ถึง ลูกค้าไม่ใช่แหล่งกำเนิดของเงิน ลูกค้าไม่ใช่แหล่งกำเนิดของเงินนะ ลูกค้าไม่ใช่แหล่งกำเนิดของเงิน สินค้าไม่ใช่แหล่งกำเนิดของเงิน vibration คือแหล่งกำเนิดของเงิน vibration คือแหล่งกำเนิดหลักของเงิน เมื่อ vibration ถึงเงินจะหาทางมาหาคุณเอง ผมรู้คุณฟังคุณก็อาจจะมองว่าเป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้เหรอครับโค้ชลูกค้าผมบอกว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบคุณแหละ ผมไม่เชื่อจนกระทั่งผมเข้าใจว่าอ๋อ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุม vibration ได้ มันจะเข้ามาเอง ถ้าคุณอยากจะได้เร็ว คุณก็แค่บอกว่าคุณจะทำ part ของคุณให้เต็มที่ แล้วขอให้ universe ทำ part ของเขาให้เต็มที่ดังนั้นปัจจัยที่คุณคุมได้คุณคุม คุณต้องเป็นคนแรกที่เชื่อในสินค้าของคุณเว้ย คุณเป็นคนแรกเลยนะ ต่อให้โลกนี้ไม่มีใครเชื่อสินค้าคุณ คุณไม่ต้องเชื่อ เพราะนั่นคือจุดหลักที่จะทำให้มันถ่ายทอดไปให้อีกคนหนึ่ง ไม่ว่าสิ่งที่คุณพูดจะจริงหรือไม่จริง ถ้าคุณเชื่ออย่างหนักแน่น มันจะถ่ายทอดไปได้ คนที่ฟังคุณพูดเขาจะรับรู้ในสิ่งนี้ ลูกค้าจะจ่ายง่ายขึ้น ลูกค้าจะรู้สึกว่าเหมือนมีมนต์สะกดที่เขาจะอยากจ่ายเงินให้เรา ลูกค้าจะเหมือนมีมนต์สะกดที่อยากจะจ่ายเงินให้เราครับ พอ Vibration คุณตกพอเวลาคุณต้องเซตจิตงี้นะทุกครั้งที่ขายของอะทำไมขายของถึงบอกต้องสวดมนต์ทำไมขายของบางคนบอกว่าต้องให้ขายของสวดมนต์ขายของท่องคาถาเงินล้านขายของเมื่อก่อนจะมีป้ายหลวงพ่อคูณจำได้ไหมร้านนี้ดีขายแล้วรวยทำทั้งหมดเพื่ออะไรทั้งหมดเพื่อเซตจิตเซตจิตให้มันยกขึ้นเพื่อนผมเนี่ยคนนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ขายของนะจะรู้สึกผิดตลอดเพราะรู้สึกว่าเรากำลังเอาเงินเขาเข้ามาแต่คุณต้องอย่าลืมนะว่าทั้งหมดมันคือ zero sum ทั้งหมดไม่ใช่ zero sum game zero sum game แปลว่าอะไร zero sum game แปลว่าถ้าคุณได้เงินมากขึ้นแปลว่าอีกคนหนึ่งได้เงินน้อยลงไม่ใช่การที่คุณอนุญาตให้เขาจ่ายเงินคุณคือคุณอนุญาตให้เงินไหลไปหาเขาเพิ่มเขากำลังขยับตัวเองให้จ่ายในสิ่งนี้ให้ซื้อในสิ่งนี้เขากำลังขยายตัวเองเขากำลังขยาย mindset ตัวเองเขากำลังขยายจิตใจของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรับสิ่งที่ใหญ่ขึ้นและใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นและใหญ่กว่าใหญ่ขึ้นและใหญ่กว่าไปเรื่อยไม่ใช่ zero sum game ว่าการที่เราได้ของเขาการที่เขาซื้อของเราแปลว่าเขามีตังค์น้อยลงอันนั้นผิดพอเวลาคุณจะออกสินค้าอะไรหรือคุณจะขายด้วยวิธีการไหนนี่ไม่พูดตามตำราแล้วนะพอเวลาคุณจะออกสินค้าอะไรหรือคุณจะขายวิธีการไหนเนี่ยวิธีการเช็คก็คือสิ่งนั้นต้องออกมาจากแรงบันดาลใจ inspiration หรือต้องเกิดจากภายในของคุณเท่านั้นอะไรที่ไม่ได้ออกมาจากภายในอะไรที่ไม่ได้ออกมาจาก inspiration อะไรที่ทำแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกแน่นรู้สึกเครียดแปลว่าสิ่งนั้นไม่ใช่แปลว่าสิ่งนั้นไม่ใช่การตลาดไหนที่ทำแล้วรู้สึกดีใจรู้สึกสบายใจการตลาดนั้นถูกมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า inspiration บอกเองว่าคุณต้องทำแบบนั้นคุณต้องทำแบบนี้ผมพูดจริงถ้าอะไรที่ผมเชื่อตาม inspiration นะได้8หลักขึ้นตลอดแต่ถ้าอะไรที่ผมไม่เชื่อ inspiration แต่เชื่อสมองนะมันจะฝืดมากมันจะแบบโห5หลักยังเหนื่อย6หลักยังเหนื่อยตลอด inspiration มันจะเกิดขึ้นตอนไหน inspiration มันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณอารมณ์ดีและสบายใจคุณเคยนี่ไหมคุณเคยอาบน้ำอารมณ์ดีและสบายใจแล้วคุณคิดอะไรออกเคยป่ะคุณเคยไปขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วคิดอะไรออกมีไหมหรือเคยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วคิดอะไรออกมีไหมหรือเคยนั่งสมาธิแล้วปิ๊งอะไรออกดู EQ ซังเห็นไหม EQ ซังนั่งสมาธิแล้วปิ๊งคิดออกเห็นนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสบายใจเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขเมื่อนั้นคุณจะคิดออกและไอเดียที่คิดออกตอนมีความสุขให้ทำตามไอเดียนั้นมันจะเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยมึงทำตามนี้เฮ้ยมึงทำตามนี้เฮ้ยมึงทำตามนี้